เจี๊ยบค่ะวนิดาเมลี่ นักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็วันนี้ทำไลฟ์สดจากสตูดิโอร้านนวดของเจี๊ยบเองค่ะ <laughs> วันนี้เป็น episode ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ หลายๆคนที่ติดตามเจี๊ยบมาในช่อง Vanda Vshape นะคะ ชื่อของช่องไม่ได้บอกเลยว่าเป็นชื่อของการฝึกพลังของจิต แต่ว่าสิ่งที่เจี๊ยบส่งออกในใน detail ในรายละเอียดของของช่องนี้ก็คือสำหรับคนที่สนใจการฝึกพลังของจิตนะคะ ก็เจี๊ยบจะมาแบ่งปันประสบการณ์สิ่งที่ได้มีโอกาสไปเรียนกับกูรูในยุโรปนะคะ หรือว่าในโลกออนไลน์ หรือว่าเข้าไปศึกษางานของคุณสจวตนะคะ หรือว่าของดรเวนเดอร์หรือว่าอับราฮัมฮิกส์นะคะ ก็มีหลายเรื่องนะที่เจี๊ยบเองได้นำมาใช้ในการมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายอ่ะ เจี๊ยบไม่รู้ว่าถ้าเจี๊ยบดูดูช่องตรงนี้นะคะ หรือว่าดูที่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 ตรงนี้ดี <laughs> คือกำลังเช็คตัวเองว่าควรจะเอาตาไปมองตรงไหน ตรงที่เป็นเลนส์หรือว่าตรงที่เป็น ภาพตัวเองเลยนะคะ แต่เจี๊ยบว่านะ เจี๊ยบเอาตัวเองไปดูที่ตัวเองดีกว่า น่ารักดีนะคะ เป็นผู้หญิงที่น่ารัก <laughs> แบบว่าหลงตัวเองมากๆก็ คือประสบการณ์จากที่เจี๊ยบได้ฝึกปฏิบัติเรื่องของพลังจิตนะคะ การ manifest การดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย หลายๆคนที่ติดตามก็จะเห็นว่าเจี๊ยบสามารถดึงดูดเรื่องราวมากมาย ดึงดูดปัญหา <laughs> แล้วก็วิธีการแก้ไข แล้วก็ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเข้ามาใช้กฎแรงดึงดูดนะคะโดยเฉพาะดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย เราจะต้องเคลียร์ใจตัวเองนะคะ เคลียร์ใจตัวเองให้เป็นใจที่มีความสุขใจที่บริสุทธิ์อย่างที่เจ๊พยายามย้ำให้ทุกๆคนฟังก็คือ เฝ้าระวังความคิดเฝ้าระวังความรู้สึกใช่ไหมคะ มีเป้าหมายมีความเชื่อแล้วก็ฝึกสมาธิ ถ้าวันนี้คุณฝึกเฝ้าระวังความคิดเฝ้าระวังความรู้สึก มีเป้าหมายเป้าหมายของคุณนะคะ ให้ชัดมีความเชื่อว่ามันทำได้ แล้วก็ฝึกสมาธิ สมาธิไม่จำเป็นต้องแค่นั่งสมาธิ แต่ว่ามี มีสมาธิในทุกจังหวะที่คุณเดินคุณก้าวคุณทำอะไรนะคะ คือสมาธิ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เจ๊ฝึกปฏิบัติก็คือเจ๊ก็ได้คุณลุงเทวดามาใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงสุดท้ายแบบว่าไคลแม็กซ์มากอ่าช่วงสุดท้ายที่แบบว่าจะรอให้เงินก้อนสุดท้ายมาเนี่ย เออเราต้องใช้ความตั้งใจนะคะ เราต้องใช้สมาธิ <laughs> มากๆ ที่เราจะมีเงินก้อนสุดท้ายมาเพื่อจัดการปัญหาหนี้สินที่เจี๊ยบมีนะคะ หลายๆคนก็รู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ แล้วก็จะมีสภาวะหนี้สินเกิดขึ้นจากที่ จากเรื่องราวของการใช้ชีวิตระหว่างพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ก็เคลียร์มาได้ในระดับที่ถือว่าดี ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ในจุดหนึ่งที่ต้องจัดการต่อ เจี๊ยบก็ ระหว่างที่อันนี้ทำไมต้องมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเอ่อเจี๊ยบก็นั่งคิดดู สองสาม ครั้งที่เจี๊ยบมาทำ live stream แล้วเจี๊ยบก็ถามตัวเองว่าเจี๊ยบควรจะส่งต่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาทักทายกันได้นะคะ เจี๊ยบจะส่งต่อเรื่องราวของพลังจิตในรูปแบบไหนดีนะคะ ก็มีครูมากมายที่มาสอนเรื่องการทำสมาธิเรื่องการใช้กฎแรงดึงดูดเรื่องราวต่างๆ แต่ว่า มีอยู่สิ่งหนึ่งที่คนที่ฝึกพลังจิต หรือคนที่ฝึกจิต หรือคนที่ฝึกกฎจักรวาลต้องการที่จะเจอก็คือคนที่ฝึกมัน คนที่ได้มัน แล้วคนที่เอามันไปใช้แล้วเกิดอะไรขึ้น นั่นคือประสบการณ์ที่ได้จากคนที่เขาฝึกปฏิบัตินะคะ ซึ่งสำหรับเจี๊ยบเนี่ย เจี๊ยบไม่ใช่คนที่ฝึกพลังจิตแล้วประสบผลสำเร็จร้อยล้านพันล้านเพราะเจี๊ยบไม่มีของขาย <laughs> เจี๊ยบไม่ได้ทำคอร์สอ่าแต่เจี๊ยบใช้ชีวิตในการเข้าไป เอ่อ เล่นมันนะคะใช้มันแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ความสำเร็จของเจี๊ยบเกิดจากการที่เจี๊ยบ มีชีวิตที่เบาขึ้นสบายขึ้นโล่งขึ้นนะคะ พ่อแม่มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขอ่านี่คือสิ่งนี่คือความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าความสำเร็จจากการที่เราใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยสำเร็จจากการที่เราต้องได้เงินเยอะๆนะคะ ถ้าคุณได้เงินเยอะๆ อารมณ์ได้เงินเยอะๆเจี๊ยบก็เคยเจอ พอเจอแล้วมันเกิดความรู้สึกกลัว กังวล จะเอาเงินไปเก็บไว้ตรงไหน จะเอารถหลายๆคันไปเก็บไว้ตรงไหนนั่นนี่โน่นนะคะ มันก็เลยมีคำถามระหว่างที่เราไปสู่อารมณ์ของความมั่งมีคำถามของเจี๊ยบคือว่าเอาอยู่แค่ไหนเราถึงจะรู้สึกพอใจนะคะสำหรับเจี๊ยบวันนี้ สิ่งที่เจี๊ยบใช้ในกฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วรอความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากที่เจี๊ยบรอแต่นะคะ เราเป็นผู้ฝึกตน เราเป็นผู้ที่มีความเพียร แล้วเราก็รู้ว่ากฎนี้ใช้ใช้ได้ผลจริงๆ เจี๊ยบก็ก็เลยจากการที่พอเราฝึกแล้วเราไปยึดติดกับผู้คนคนหนึ่งเราก็ไม่ยึดติดเราก็กลับมายึดติดที่ตัวเรานะคะ ยึดติดที่ตัวเรา โอเค <laughs> ค่ะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจี๊ยบไม่รู้ว่าเจี๊ยบจะเจอคนที่เข้ามาทักทายได้ไหม Are visible เดี๋ยวนะคะ uh, some message such as potential may not be visible. Live chat all message are visible. Visible แปลว่ามองเห็นใช่ไหมคะ มันก็ต้องเห็นกันสิ ถ้ามีคนทักเจี๊ยบเนาะ ถ้ามีคนทักเจี๊ยบ แต่ถ้าไม่มีคนทักเจี๊ยบ Welcome to live chat. Remember to guard your privacy and abide by community guidelines. <laughs> เผื่อมีคนทักนะคะ สวัสดีค่ะ ลองทักเจี๊ยบได้ไหมคะ เจี๊ยบอยากรู้ <laughs> เจี๊ยบ เจี๊ยบจะเห็นคุณได้ไหม คุณเห็นเจี๊ยบเป็นคนน่ารักไหมในในนี้เจี๊ยบรู้สึกว่าตัวเองน่ารักมาก นี่คือเจี๊ยบนะ เจี๊ยบเป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนร้องไห้เก่ง เป็นคนหัวเราะง่าย เป็นคนตลก ก็คือเป็นคนที่มีพลังแห่งการจินตนาการที่สูงนะคะ คือ เซนซิทีฟ เป็นคนที่มีพลัง อารมณ์นะ อารมณ์มันเกิดพลังนะคะ ก็ โอเค ตอนนี้ไปแล้วหกนาที สิ่งที่เจี๊ยบอยากจะให้อยากจะมาเริ่มเล่าเรื่องราวอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า เออพอเราฝึกแล้วเนี่ย เจี๊ยบ พักหลังมาหลังๆมาที่ใครติดตามเจี๊ยบก็จะเห็นว่าเจี๊ยบเล่าถึงว่าการรอเงินก้อนหนึ่งใช่ไหมพอรอแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้เงินก้อนนั้นไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไง เราก็ต้องฝึกต่อนะคะ ฝึกต่อแล้วตัวเราเองเป็นคนที่เรามีสินค้าอยู่ในตัวก็คือจะมีร้านนวด ตรงนี้ก็คือบรรยากาศร้านนวดนะคะ ก็เรามีสินค้าอยู่ในตัวเราก็ต้องจัดการสินค้าเราให้เป็นสินค้าที่ มีคนอยากมาจับต้องจับจอง จองคิวนะคะ มานวดนั่นนี่โน่น เจี๊ยบก็สังเกตว่า จากการที่เราฝึกเรื่องของพลังจิตนะคะ เราจะมีคนที่มาใช้บริการเนี่ย ส่วนมากจะเป็นคนที่ชอบเรื่องของพลังงาน แล้วก็ มาก็มาซื้อคอร์สนั่นนี่โน่นคือ คือถามว่าทำเงินได้ดีไหมที่ร้านนี้ทำเงินได้ดีมากนะคะทำเงินได้ดีมาก แต่ว่ามีอยู่ช่วงที่เจี๊ยบดูแลคุณลุงประมาณสามปี ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เจี๊ยบจะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เจี๊ยบไม่ได้ทำงานเยอะ เพราะว่าเอาเวลาไปดูแลคุณลุง ให้เวลากับคุณลุง เพราะว่าท่านต้องการการดูแลพิเศษนะคะ ทีเนี้ยพอเจี๊ยบเริ่มรู้แล้วแหละว่าการที่เรารอคอยแค่การช่วยเหลือจากคุณลุง มันไม่ใช่ทางออก เราก็เลย คือในขณะที่เรารอคอยการช่วยเหลือจากคุณลุงนะคะ ในเรื่องราวของการฝึกพลังจิต เราดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย เราดึงดูดคุณลุงมาได้ แต่ว่าตอนนี้ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าแค่คุณลุงมาช่วยเรื่องการเงิน มันจะต้องมาจากจักรวาล มาจากโลกใบนี้ที่จะดึงดูดความมั่งคั่งมาให้เจี๊ยบอีก เจี๊ยบก็เลยต้องมาเริ่มตั้งหลักฝึกใหม่นะคะ ก็เข้าไปฟังคลิปของคุณสจ๊วตนะคะ คุณสจ๊วตก็เป็นครูคนหนึ่งของเจี๊ยบที่ท่านล่วงลับไปแล้วนะคะ แต่ว่าท่านเป็นครูที่สอนเรื่องของพลังงาน เรื่องของการดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย เรื่องของการใช้พลังในตัวเรา High Self Energy ที่สุดยอดมากเลยนะคะ ก็ท่านบอกว่าการที่เราจะดึงดูดความมั่งคั่ง เจี๊ยบเคยพูดไปแล้วที่ไลฟ์ที่แล้วนะคะ แต่เจี๊ยบจะพูดอีก การที่เราจะดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ใช่ว่าเราจะทำตัวเหมือนคนรวย เราจะต้องไปช้อปปิ้งซื้อของ ซื้อของแพงๆ แล้วก็ทำตัวเหมือนคนรวย ไม่ใช่ การที่เราจะดึงดูดความมั่งคั่งด้วยการที่ให้ตัวเราเป็นตัว manifest นะคะ เราจะต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกว่ารอบตัวเราอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง อู้ฟู่นะคะ ความรักมั่งคั่ง ผู้คนมั่งคั่ง ความสุขมั่งคั่ง ทุกอย่างอู้ฟู่รอบตัวเรา อะไรที่ขาดอะ เงิน โอเค เงินขาด ใบเสร็จมี ก็เป็นความจริงเจี๊ยบก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่าเราจะต้องมองเห็นความอู้ฟู่ที่เรามีรอบตัวเราไม่ใช่ความขาดนะคะไม่เห็นความขาดพอเราเห็นความอู้ฟู่ความรักคนดีๆผู้คนโอกาสต่างๆรอบตัวเราแล้วนะคะแล้วทีเนี้ยเราก็ทำตัวแบบว่าเรามีความโล่งๆโปร่งๆเรามีความอย่างเจี๊ยบพรุ่งนี้เจี๊ยบจะไปเรียนคอร์สอ่า Energy Massage ก็คือ take คอร์สไว้นะคะเจี๊ยบก็ต้องจ่ายเงินวันนี้จะจ่ายเงินไปเกือบหมื่นกว่าฟรังหมื่นหมื่นบาทก็สามร้อยกว่าฟรังซึ่งถามว่าในภาวะตอนนี้เจี๊ยบไม่ควรที่จะเอาเงินไปจ่ายค่าเรียนควรที่จะจ่ายใบเสร็จที่เรายังจัดการไม่ได้อ่ะแต่ในความเชื่อของเรานะคะในเจี๊ยบก็ได้มีโอกาสไปฟังคุณสจวตอีกครั้งหนึ่งฟังแล้วฟังฟังฟังจนรู้สึกว่าโอเคการที่เรา take course ก็คือเราจ่ายค่าเรียนสามร้อยยี่สิบฟรังเราไปเรียนพรุ่งนี้ทั้งวันนะคะเราเสียเงินแต่เราได้ความรู้เราได้ใบประกาศ ก็เหมือนกับว่าเราทำตัวแบบว่าสบายๆง่ายๆสบายๆแล้วก็ไปเรียนเอาความรู้แล้วก็เราไม่กังวลนะเราไม่กังวลว่าเงินสามร้อยยี่สิบเราควรจะเอามาจ่ายค่าประกันสุขประกันประกันรถให้ลูกนั่นนี่โน่นอะไรคือมีใบเสร็จเยอะแยะหลังจากที่ไปเมืองไทยมานะคะก็ต้องมาจัดการมัน ถามว่า ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ฝึกพลังจิตในภาวะที่เจ๊กำลังเป็นอยู่ตอนนี้จะกังวลแล้วก็เครียดแล้วก็แบบจิตตกแต่ว่าพอเราได้ฝึกเรื่องของพลังจิตการควบคุมความคิดและความรู้สึกเราเลยรู้ว่าสิ่งที่เราต้องคุมคืออะไร คิดให้สุขนะคะคิดให้ดี เรียนรู้เพิ่มในโลกออนไลน์ฟรีๆก็มีเรียนเรื่องนวดนะคะหรือว่าสำหรับเจี๊ยบนะเขาจะเป็นหมอนวดแต่ว่าใครที่อยากเรียนเรื่องของพลังงานเรื่องของพลังจิตก็ในโลกออนไลน์ก็มีเยอะแยะเรียนได้ส่วนตัวเจี๊ยบนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้ว่าวิชาเหล่านี้เอามาฝึกใช้ใช้ได้จริงมันเกิดผลจริงอ่าเจี๊ยบก็ เนี้ยพอเจี๊ยบเริ่มทำตัวโล่งๆเจี๊ยบก็ไปจ่ายค่าเรียนวันนี้ไปจ่ายค่าเรียนมาแล้วพรุ่งนี้ไปเรียนทั้งวันเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ ไม่รู้สึกกังวลก็คือเราทำตัวแบบไปกับพลังงานนะคะเราเป็นคลื่นพลังงานที่ลอยล่องอยู่บนความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะอยู่บนอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาอ่ะเราต้องทำตัวให้ได้อย่างนั้นนะแม้ว่าความเป็นจริงกูกำลังขาดเงินอยู่กูกำลังหาเงินอย่างเร่งด่วนอยู่กูมีใบเสร็จมากมายที่ต้องจัดการนี่คือความจริงแต่ไม่เราจะต้องอยู่ในโหมดของการลอยล่องไปกับคลื่นของความมั่งคั่งร่ำรวยนี่คือสิ่งที่เจี๊ยบฝึกนะคะก็เจี๊ยบก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะเจี๊ยบคิดว่าหลายๆท่านคือผู้มาก่อนไม่ใช่รู้เยอะกว่านะผู้มาก่อนอาจจะมาฝึกก่อนมาใช้ก่อนมีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์แต่ไม่ใช่ว่าผู้มาทีหลังจะจะจะแบบว่าไม่รู้อะไรแบบเท่าผู้มาก่อนจริงๆผู้มาทีหลังนะคะใครที่สนใจเรื่องนี้แล้วศึกษาจนเจอผู้ครูบาอาจารย์มากมายแล้วมาเจอเจี๊ยบคือไม่ใช่ว่าเจี๊ยบจะเก่งกว่าคุณนะคือบางครั้งมันอาจจะถนัดกันคนละด้านสำหรับเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบเป็นคนที่ไม่กลัวปัญหาไม่กลัว สิ่งที่เข้ามาท้าทายทำไมถึงไม่กลัว <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนกลัว กลัวจนจะเป็นบ้านะคะ แต่พอตอนนี้พอเข้าใจแล้วว่าการฝึกเรื่องของพลังงานเนี่ย การที่เราจะเอาเรื่องของ High Self Energy พลังไร้ขีดจำกัดในตัวเราออกมาใช้ในในการมีชีวิตอยู่ในการดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยในการประสบผลสำเร็จในการมีชีวิต มันต้องกล้าชน <laughs> มันต้องกล้าชน คุณกล้าชนไหมคะ <laughs> ต้องกล้าชนค่ะ เจี๊ยบแบบมีเรื่องมากมายใบเสร็จแบบว่าใส่เป็นถุงเลยนะ ถุงดำเนี่ยคือไม่เปิดเลย ไม่เปิดเลย เจี๊ยบจะตามดูเฉพาะใบเสร็จที่มันสำคัญ ส่วนอันอื่นเจี๊ยบไม่สนใจ เจี๊ยบยังรอดรอดยังไม่ตาย เจี๊ยบยังรอดมาจนถึงวันนี้ ก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างที่เป็นใบเสร็จเรื่องราวต่างๆ ที่เราต้องจ่ายนั่นนี่โน่น หรือว่าค่าการอยู่กับ เพื่อนมนุษย์ในโลกใบนี้อะไรที่ตัดได้ตัดในภาวะปัจจุบันนะตัดให้เหลือแค่อะไรที่ต้องต้องทำแค่นั้น แล้วคุณจะไม่กังวลอะไรมากมาย แล้วคุณจะไม่มีสภาวะที่ต้องมีแต่เอาเงินออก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 นะคะ มันจะอยู่ได้แล้วมันก็จะไปต่อได้ เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะก็สมใจอยากค่ะ ได้มาทำไลฟ์ ได้มาทำไลฟ์แล้วก็ขึ้นต้นให้กับทุกๆคนเลยว่าอะไรที่ทำให้กฎแรงดึงดูดมันทำงานได้ผลจริง อะไรคือเป็นหลักการเลย หลักการอยู่ที่หัวใจค่ะ หลักการอยู่ที่หัวใจ ย้ำเมื่อก่อนเจี๊ยบย้ำยังไงนะคะ ความคิดความรู้สึกวันนี้เจี๊ยบก็ยังย้ำอย่างนั้น แล้วย้ำแล้วก็ถามคุณว่าคุณฝึกได้ไหม คุมความคิดได้ไหม คุมความรู้สึกได้ไหม นี่คือสิ่งเจี๊ยบย้ำเลยนะ ถ้าวันนี้ยังไม่ได้ก็ต้องฝึกค่ะ ถ้าคุณฝึกไม่ได้ ยังไม่มั่นใจวิธีการก็ต้องไปหาครูเรียน หรือว่าอาจจะทักเจี๊ยบมาเดี๋ยวเจี๊ยบแนะนำหรือว่าเจี๊ยบมีคลิปที่เคยทำทำมาก็ลองติดตาม ต้องหาข้อมูลนะคะ ต้องเป็นผู้ใฝ่หาข้อมูลแล้วคุณจะได้ข้อมูลเหล่านั้นนะคะ ก็ไม่ใช่รอให้คนป้อน เราต้องใฝ่หาข้อมูลนะคะ เหมือนเจี๊ยบ เจี๊ยบก็ยังตามข้อมูลยังตามครูคนนั้นครูส่วนมากของเจี๊ยบจะเป็นครูฝรั่งนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสไตล์ของ Energy จริงๆ พลังงานจริงๆ ที่เรามีในตัวเราทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้เราได้ย้ำเรื่องหลักการของการดึงดูดก็คือความรู้สึกนะ บนความรู้สึกจะต้องเข้าไปควบคุมความคิด บนความคิดก็ส่งผลไปที่ความรู้สึกที่ดีๆนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น สำหรับเจี๊ยบประสบการณ์ที่เจี๊ยบมีนะคะ จริงๆเนี่ยเจี๊ยบมีประสบการณ์เยอะมาก สี่ห้า ปีที่ฝึกปฏิบัติมา อยากจะนำมาถ่ายทอดนะคะ ก็จะมาเล่าเรื่อยๆ แต่จะยังไม่เล่าให้ฟังเยอะ เพราะว่าถ้าเยอะเดี๋ยวคุณรับไม่ไหว คุณอาจจะเฮ้ยมีด้วยเหรออย่างนี้ มีค่ะ มี มีเรื่องราวดีๆมากมาย เงินล้าน สองล้านทุกอย่างได้แตะหมดมา แตะมาหมดแล้ว แล้วก็รถยนต์ที่ได้จากการฝึกพลังจิตล้านเจ็ดแสนที่เมืองไทยก็ได้ขับ แล้วก็ได้เกิดอุบัติเหตุ โดนชนแล้วก็ซ่อม แล้วก็คือมันเป็นเรื่องจริง จับได้แล้วกับสิ่งที่เราฝึกแล้วผลที่เกิดขึ้นจากการที่เราขอมันเกิดความหมายของเจี๊ยบเนี่ย <laughs> ขอที่เล่าให้ฟังว่าก็คือเราได้ใช้มันแล้วรถคันนั้นนะคะ Toyota Fortuner หรือว่ารถที่เมืองเมืองนอกนะคะเรื่องราวเงินทองของแพงๆเราได้จับต้องมาหมดแล้วจากการฝึกพลังของจิตแต่ที่พูดนี่ไม่ใช่แค่อยากเอามาแบบว่ามาโอ้อวดนะแต่ให้คุณรู้ว่าเจี๊ยบได้สิ่งเหล่านั้นจากการฝึกพลังของจิตนะคะถ้า <laughs> มีคนโทรมาถ้าวันนี้เจี๊ยบไม่ฝึกเจี๊ยบก็จะไม่ได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นนะคะเจี๊ยบก็อยากจะ motivate ให้พี่น้องเราทุกๆคนนะคะมาลองแบ่งแบ่งเวลาในการฝึกจิตดูควบคุมความคิดควบคุมความรู้สึกนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตเนี่ยมันอะไรอยู่ มันง่ายมากมันง่ายมากจากการที่เรา มาควบคุมความคิดและความรู้สึกเรานะคะก็เดี๋ยว เจี๊ยบ <coughs> จะต้องขออนุญาตแล้วพยายามมีคนพยายามที่จะโทรหาเจี๊ยบเจี๊ยบไม่รู้ว่าตอนท้ายๆเนี่ยไลฟ์มันเป็นยังไงนะคะแต่เป็นว่า อย่าลืมนะคะหลักสำคัญแก่นสำคัญในการใช้กฎแรงดึงดูดก็คือความรู้สึกของเราฝึกนะคะฝึกแล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเจี๊ยบจะคอยเป็นพี่เลี้ยงเป็นกำลังใจให้ตัวอย่างจากการที่เจี๊ยบฝึกนะคะจะนำมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะก็อวยพรให้กับทุกๆคนในในวันนี้นะคะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะเจี๊ยบวานิดาเมลี่นักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกจากสวิต จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ bye bye รักทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย